สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่กับร้านเฮียเมาเจ๊พร ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นวมินทร์ 72 ถึง 74 นะครับ รวมไปถึงโซนด้านหน้าติดถนนนวมินทร์โซนหน้าศูนย์อาหาร โซนด้านหลังนะครับ แล้วก็โซนฝั่งโรงเรียนบดินทร์นะครับ จำหน่ายสินค้ามือสองราคาถูกนำเข้าจากจีน ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ กางเกงเริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับ เสื้อแฟชั่นเริ่มต้นที่ 5 บาท ผ้าห่มผ้าปูที่นอนเริ่มต้นที่ 50 บาทนะครับ แล้วก็กระเป๋าสวยๆนะครับ เริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับ และยังมีสินค้าอื่นๆ มีให้เลือกอีกมากมายครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ กับเฮียเมาแล้วก็เจ๊พรครับ ที่ 093 496 2777 และ 084 201 1238 นะครับ